เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูค่ะ ถ่ายให้เบิ่งก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิฟ้าวแพ็คให้ลูกค้าละ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เจ๊ตังเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วก็สิมากินข้าวเด้อค่ะเด้อ มาเด้อมาเด้อไผอยากนำเด้อ อันนี้กินข้าวผัดส่งให้ลูกค้าแล้วล่ะ หิววันนี้ฟ้าวกินก่อนลูกค้าสิมา อันนี้กับบักนาว บีบมะนาวใส่เลย มาเด้อค่ะไผอยากมากินนำกัน กินด้วยกันแซ่บๆ วันนี้เฮ็ดกับข้าวสองเมนูให้ลูกค้า ผัดกะเพรา ไข่ดาว แซ่บค่ะ ข้าวอันนี้นั่น ข้าวหอมมะลิ นุ่มๆ กินกับบักแตง ว้าว ลูกค้ามาแล้ว <laughs> แต่ว่าขอกินข้าวก่อน มาเด้อมาเด้อค่ะพะยา โอ้มันนี่ปัดแก้มมาทอดเดี๋ยว ฟ้าวหลายพี่น้อง ข้าวผัดแซ่บๆเด้อ แซ่บ ลูกค้ามาทายืดผม รอแป๊บหนึ่งบอกเพิ่น คนหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องกินข้าวซะก่อน กะซั้นบ่มีแฮงเฮ็ดงานให้เพิ่น ขาดอย่างเดียวพริกสด ปกติต้องเอาพริกสดมานำ อันนี้มันข้าวผัดใส่ผัดกะเพราค่ะ แซ่บแซ่บ มาเด้อกินนำกันเด้อ เฮ็ดหลายอย่าง แต่ละมื้อเฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดเสริมสวยแหน่ เฮ็ดกับข้าวแหน่ จ้ะ ฟ้าวฟ้าว มาเด้อมากินนำกันเด้อ มากินด้วยกันแซ่บๆ โอ้ย <coughs> ฟ้าวหลาย คนมานั่งทานเนาะ มันก็ฟ้าว <laughs> มาเด้อมาเด้อเอิ้นทุกคนนั่นล่ะ เช้านี่ตื่นตั้งแต่ ตี 4มาอีกแล้วลูกค้าข้อย ข้าวผัดต้องกินกับหอม ตื่นมาเฮ็ดหยังบ่ตี 4ข้อยก็มาเบิ่งตัวเนาะ เบิ่งว่า โอ้ก็คือว่าแหละเนาะค่ะเฮาเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่เฮาบ่ทันได้มีคนมาชมมาติดตาม ผู้ใดเข้ามาชมมาติดตามมื้อเช้านี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ เจ๊ตังเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อผู้ใดกายไปกายมาก็แวะมาได้เด้อค่ะ ฟ้าวหลายคือติดคออีกเลยนะ หอมบ้านเฮานี่ งามๆ มันกรอบ กรอบดี มื้อนี้ลูกค้ายืดผม ถ้ามีโอกาสก็สิรีวิวให้เบิ่งจ้ะ ก็คะน้าบ้านเฮา คะน้าบ้านเฮาแตงบ้านเฮา จะว่าข้างหย่อยเด้อเนี่ย จะว่ากินหลายข้างหย่อยบ่เอิ้นเด้อ เอิ้นทุกคนหั่นล่ะ มาโลด มากินนำกัน กินนำกันทุกคนค่ะ ฟ้าวถ้าได้เดี๋ยวนี้มันสิติดคออีกรอบสองเด้ เอิ้นทุกคนเด้อจ้า ว่าจะตำบักหุ่งมากลับบ่ได้ตำ ยากมันฟ้าว ผักกับก็ได้หอมล่ะ คุยกับลูกค้าโต๊ะสิหอมเนี่ย <laughs> ผมน้าก็เก็บเอาข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ข้างร้านนี่ล่ะปลูกไว้หลายต้น เดี๋ยวว่างๆสิไปตอนอยู่ ผู้ใดตอนบ่เป็นกะถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะตั้งที่ตอนให้เบิ่ง หาเวลาอยู่จ้ะ เฮ็ดเองกินเองทุกอย่าง ทำเองกินเองนักเลงพอเพิ่นว่า เพิ่นพาเว้าเนาะเขาก็เว้านำเพิ่นเนาะ เขาเว้าถูกเด้ล่ะ เฮ็ดเองก็ต้องกินเองได้ก่อนที่จะไปเฮ็ดให้คนอื่นกินต้องให้เจ้าของกินก่อนเด้อค่ะเด้อ ฟ้าวนำเงินพี่น้อง ลูกค้ามาหาแล้วอย่าให้เพิ่นท่าดนฟ้าวกินนะเนี่ย ลูกค้าคือพระเจ้าเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะถ้า ฟ้าวอยู่มันสิติดคอ แต่ว่ากองทัพก็ต้องเดินได้ด้วยท้อง มีความกังวล ลูกค้ามาอีกแล้ว แต่เจ๊ตังไม่ได้กินข้าวมันสิสั่นค่ะ ต้องขอกินก่อน ขาดพริกสดให้ แซ่บ ก็บ่ว่าย่องหรอวะว่าแซ่บ คันบ่แซ่บเพิ่นก็คือสิบ่มาซื้อดอกเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ผู้ใดซื้อข้าวกล่องไปมื้อนี้ 40 50 กล่องก็ขอบคุณหลายๆ กินแซ่บก็มาซื้ออีกจ้า โทรสั่งได้คือเก่าหั่นล่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง ฟ้าว สายแล้วมัน ล้างถ้วยจนมือดำเบิด เอาละจ้า คลิปนี้ก็เจ๊ตังก็ขอบคุณหลายๆ ที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเจ๊ตังเด้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เขามาใหม่มื้อนี้ ขอบคุณหลายๆจ้า หวัดดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวัดดีค่ะ